สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสาธิตการใช้เครื่องยกแผ่นเหล็กนะครับ หรือเป็นเครื่องดูดด้วย Vacuum นะครับ ไซส์แผ่นเหล็กที่เราดูดก็อยู่ที่เมตร 5คูณ 6 เมตรนะครับ ตัวดูดของเรานะครับก็จะ มีทั้งหมด ข้างละกี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ฝั่งละ 10 ตัวนะครับ สองข้างก็จะเป็น 20 ตัวดูด ซึ่งตัวยกเราเนี่ย สามารถที่จะถอดประกอบได้นะครับ ถ้าเราเป็นเพจแค่ 3 เมตร เราก็ถอดช่วงปลายมันออก แล้วก็ ช่วงหัวมันออกนะครับ ตอนนี้เรา กำลังเปิดเครื่องนะครับ เครื่องกำลังทำการปั๊มลมอยู่นะครับเพื่อจะดูดลม รอสักครู่นะครับ แผ่นตัวนี้หนาอยู่ 10 มิลนะครับ น้ำหนักรวมแผ่น ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็อยู่ราวๆสัก 600 โลมั้ยถ้าจำไม่ผิดนะ จะยกแล้วนะครับ ยกลอยนะครับเครนเรา2 ตันนะครับ แข็งแรงทีเดียว ยกลอยให้พ้นเครื่องนะครับ ยกลอยพ้นเครื่องแล้วเราก็เลื่อนเครนไปข้างหน้านะครับ คนบังคับเครน1คนนะครับแล้วก็จะมี คนจับแผ่น ไม่ให้มันสายไปสายมานะครับแต่ว่ามันก็นิ่ง นิ่งนิ่งดีอยู่นะครับ <coughs> ไอตัวดูดนี้เราใช้ การเสียบไฟเอานะครับไฟเป็น220นะครับเมื่อกี้ที่น้องเขาขึ้นไปเสียบปลั๊กนะ โครงสร้างเครนเรานิ่งเปี้ยเลย โอเคเลยครับ พอถึงตำแหน่งที่ต้องการจะวางก็ช้าๆแล้วค่อยปล่อยลงครับ อ๋อ นิ่งกริบเลยครับ ขึ้นง่ายทำง่ายครับ อุปกรณ์ช่วยยกของเราครับ ปล่อยลมออกแล้วก็ยกแผ่น ยกตัวดูดขึ้น เรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จครับแล้วก็ปิดเครื่องครับ <coughs> ก็ประมาณนี้ครับ รีวิวเครื่องดูดเหล็กโดยใช้ Vacuum นะครับใช้ลมดูด ตัวนี้ยกได้2 ตันนะครับ maximum load แต่เครนเราได้2 ตันเพราะนั้น ก็เต็มที่ได้ตัน 5เพราะว่าตัวอุปกรณ์การยกนี่น่าอยู่ราวๆสัก200-300 โล ก็บวกเข้าไปอีกตัน 5ก็จะเป็น1,800เดี๋ยวมันจะ เต็มโหลดของเครนเรามากเกินไปนะฮะ พอเราโหลดมาแล้ว ก็เตรียมตัวตัดต่อไปครับ ขึ้นง่ายลงง่ายครับ ขอบคุณครับ